สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันนะคะว่าใครถือว่าเป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่ถือว่าเป็นคนดวงดีดวงเฮงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ แต่จะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสมัยจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือใครเป็นอันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาทั้งห้าลัคนาราศีและก็อธิบายกันให้ทราบในแต่ละท่านเลยค่ะ และคิวนี้ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ว่าทำไมชาวลัคนาราศีพฤษภจึงถือว่าเป็นหนึ่งในห้าลัคนาราศีที่เข้าเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงประจำเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ ต้องขอมองโดยภาพรวมเลยนะคะ ในช่วงปลายเดือนนี้ ดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนะคะ จะโคจรมาเจอกัน และมาเจอกันที่เรือนการเงินค่ะ ส่วนดาวเจ้าเรือนการเงินนั่นก็คือดาวพระพุธก็ได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีพฤษภเช่นเดียวกัน ตรงนี้จะต้องบอกเลยนะคะ มันเหมือนกับมีเกณฑ์แลกเรือนกันอยู่นะคะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ปลายเดือนนะคะ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงิน คือเรือนของดาวพระพุธ ส่วนในขณะนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ดาวพระพุธได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวคือมาอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์มันถือว่าเป็นเกษตรแลกเรือนนะคะ ตรงนี้จะส่งผลดีมากๆให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ และดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารที่สมัยได้พูดถึงไปนั้น เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นดาวของเสน่ห์นะคะ เป็นดาวของการเกื้อหนุนช่วยเหลือ คุณจะขอความช่วยเหลือจากใครมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดี คุณจะขอคำแนะนำ คุณจะขอคำปรึกษา หรือแม้แต่กระทั่งการขอสินเชื่อ การกู้สินเชื่อจากบริษัทหลักทรัพย์หรือจากธนาคารต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของดาวการเงินที่มาทับเนื้อทับตัวแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนิดๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จอย่างเช่นการเทรดหุ้นเทรดกองทุน การซื้อทองคำการเก็งกำไร เออเออเขาเรียกว่าเทรดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องใช้ความรู้แต่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะทำกำไรได้นะคะมันเหมือนก็ต้องอาศัยดวงนิดๆอาศัยโชคช่วยหน่อยๆด้วยนะเพราะดาวการเงินมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้การเงินวาสนาโอกาสจะค่อยๆขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะแต่มีข้อแม้สักนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะการที่ดาวการเงินมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาอยู่เพียงดวงเดียวนะคะยังมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระราหูมาอยู่ร่วมด้วยซึ่งมาเจอกันกับดาวพระราหูแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่อันธพาลคู่พิพาทค่ะดาวพระพุธกับดาวพระราหูนั้นถือว่าไม่ถูกกันนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ระมัดระวังการหงุดหงิดใจนะคะอาจจะทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียหรือเสียหายตามมาได้ค่ะอีกดาวหนึ่งนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระราหูนะคะซึ่งถือว่าเป็นคู่คราดนะคะตรงนี้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะทำอะไรจะคิดจะลงมือทำอะไรย้ำคิดย้ำทำให้ดีไตร่ตรองให้ดีนั่นเองค่ะโดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีติดอันดับหนึ่งในห้านะคะเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในเรือนกัมมะด้วยเช่นกันนะและดาวพระพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยทำให้การงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นยังไปได้หมุนได้นะคะกิจการงานใดที่คุณทำอยู่ในขณะนี้มันไม่ค่อยสะดุดค่ะคนอื่นอาจจะมีเกณฑ์ตกงานอาจจะมีเกณฑ์พลาดงานแต่ตัวคุณนั้นยังมีเกณฑ์รอดอยู่ถึงแม้จะพลาดงานพลาดโอกาสสำคัญแต่ก็จะมีอะไรมาส่งเสริมสนับสนุนจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนหรือว่ามาบั่นทอนเรื่องเหล่านั้นลงไปได้นั่นเองค่ะโดยภาพรวมแล้วต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ